อ่ะ เอ๊ะ วิ่งนะคะ ดูค่ะนะ น้องเจ้าคุณนะคะ นี่ค่ะ ไปทำบุญครับ ไปทำสังฆทานครับ
สังฆทานครับ
ครับ ดีใจนะคะ น้องเขาดีใจนะคะ ไปเร็ว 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 วันนี้แต่งตัวหล่อนะครับ
มาจากคำชะโนดครับ
ก็ต้องถอดเกิบก็ได้มั้งลูก
เอาลูกมา ถอดรองเท้าก่อน รองเท้าก่อนลูก ไปลูกไป ไป ไปหาลุงไป มา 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 มา
อ้าว อยู่ไหน
ประดับวัดก่อน
ฮัลโหล ไป เดินมาลูก
14 พฤศจิกา ปีที่แล้วเป็นของลำพูน